ครับ เห็ดผึ้งครับ
ไป น่าจะอยู่ดอกเดียว
ครับ เป็นเห็ดระโงก พร้อมจะที่นอนเฝ้า
อ่ะ โอ้ ค่ะ งามๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งซาก
เห็ดผึ้งหยังก่อนนะ
เห็ดผึ้งชาด เห็ดผึ้งซาด
เห็ดผึ้งซาด
เออ เห็ดผึ้งน้อย พี่น้อง คนหลายแฮงโพดค่ะ ผ่านคนหลายแฮง โอ้ย บ่มันเฒ่าแล้วบ่ โอ้ย เฒ่าแล้ว บ่ได้แล้วน่ะ
เอาไว้เป็นเสื้อไป
ได้
อ่ะ
โอ้ย มดแดงพี่น้อง แค่ดอกดอกเห็ด โอ้ย ยังบ่ถืกกับมดแดงค่ะ เห็ดผึ้งน้อยค่ะ รวยออกมา เหี่ยแห้ง มันอยู่ในใบตอง ตองมันหนา
เป็นเห็ดผึ้งหยังนี่
น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขจรไหม เราก็ไม่แน่ใจ เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งขจรนี่แหละ กำลังออกเลยค่ะ
แล้วนี่เขาเอิ้นเห็ดหยัง
เห็ดผึ้งนกยูง
นี่บ่
นี่ล่ะ เห็ดผึ้งนกยูง กำลังออกค่ะ
งามจังเนาะ
บ่เอาเพิ่นก็เอาเด้อค่ะ
มันสิออกเป็นหมู่จ้ะ มันกำลังสิออก
มันกำลังสิออก นี่ดอกมัน โอ้ย คือน้อยแท้
หัวหลุด เอาไปเลย
หัวหลุดเหรอ สูนบ่ น้อยก็เอา
เห็ดผึ้งหยัง
เห็ดผึ้งเขาค่ะ เฮียวังหันมันควยออกมา นี่เห็ดน้ำหมากนะจ๊ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะ
โอ้ ขอทาเลยงามเลย
ไป โอ้ อยู่นี่ได้เห็ดรวมเลย ไป
อ่ะ เคลียร์ไป
นี่แหละค่ะ ผลของตองปิดก็สิได้เก็บ บ่ค่อยอันนั้นปานใดเด้อ สิได้เก็บแบบที่นี่ ถึงเนี่ย ดอกกำลังหน่อย อันนี้เห็ดผึ้ง อันขจรเห็ดผึ้ง อันนั้น เห็ดผึ้ง
ตัวนี้เห็ดผึ้งหยังเนาะ
เห็ดผึ้งเขากำ ปกติมันออก
ปกติมันออกเป็นหมู่เด้
แม่น เข้ามาปีกายนะ เป็นกระตาเลยนะ สงสัยมันจะเหลือ
โอ้ นี่เด้ หมู่มัน
ค่ะ โอ้ หมู่เพิ่น อุ้ย ดอกตายมันคือออก
อ๋อ มันต้องออกแน่
ค่ะ
ของที่เราเคยเก็บอ่ะ
โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งแดงค่ะ ผึ้งนก
เห็ดผึ้งหยังน่ะ
เห็ดผึ้งนกยูง
โอ้
ผึ้งแดง เห็ดผึ้งนกยูง
ขอท่า ขอท่า
เขาเด็ดเอาไปแล้ว
เอาครับ เจอเลยครับ มา อ่ะ
เห็ดละโงกค่ะ
โอ้ย เห็ดละโงกขาว โอ้ย ระวังเด้อ
เห็ดละโงกขาวค่ะ ดอกงามแฮงค่ะ งามแฮง สวยค่ะ
อันนี้ของเด็กอะ อันนี้เห็ดผึ้งชาตินะจ๊ะ เห็ดผึ้งสัง มาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงค่ะ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวข้ามมาเบิ่งเห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดง ลูกมัน นี่มันเน่า เอาตัวนี้
อ่ะ เอาดอกดีครับ
ตัวใดอะ นี่ไข่เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ไข่หนึ่ง เห็ดผึ้งชาติดอกงามๆ ค่ะ โอ้มัน โอ้ ขา
อู้ ขา
สวย
แกงแซ่บจะได้นี่
ผักมัน ค่ะ
อ่ะ
เคลียร์หลุมปังงาน นี่ดอกงาม นี่ก็เห็ดผึ้งแดงนะคะ ออกเป็นหมู่ได้ แต่ว่าหมู่มันคือสิเอาไปเบิดแล้วล่ะ ไข่เห็ดละโงกเหลือง ละโงกแดง ละโงกเหลือง แดงเดียว โอ้ ตัวนี้ไข่ สองไข่ค่ะ
โอ้ นี่
ค่ะ
โอ้ ขอท่า ขอท่า
ดินแห้ง
มีอีกบ่
สามไข่ นี่ นี่ สี่ไข่ เห็นไหม ไข่เนี่ย โอ้โห ของแซ่บพี่น้อง ของแซ่บ
ครับ เห็ดเผิ้งครับ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็ดเผิ้งน้อยค่ะ ห้าตัว
โอ้ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
โอ้ น่าจะเป็นไข่ขาวเนาะ ไข่ขาวค่ะ ป๊าด พี่น้อง โอ้ ไข่ไก่
งามแฮง งามแฮง
ไม่ไข่เดียว
เบิ่งดิ ต้องเคลียร์หาเบิ่ง
ป๊าด
ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเด้อครับนี่
ใช่เหรอ มันออกมือไงเป็นกระตาเลย พี่กายมาเอาแต่ว่า นี่มันคือจังออกแบบ โอ้ย ออกตาทั้งนั้น ป๊าด กำลังงามเลยพี่น้อง
ดอกแบบสวยๆ เลยนี่
กำลังงามเลยค่ะ หามันอีก มันออกหลายที่สุด พี่กายมามันมาได้อีกเป็นกระตาเลย พี่ชาย
นี่
เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง โอ้ย อ่ะ
ตะลอตะแหละอยู่ ตะหักตะสัน
เอาท่าแฮงครับนี่
งาม
ออกเป็นจุ่มเป็นอันนั้นเลย
งามแฮงค่ะ สอง สามดอก หกดอกพุ่น หกดอกเลยเลยค่ะ งามคัก กำลังสิออกค่ะ มันกำลังอันนี้ค่ะ กำลังออก
อุ้ย ได้แบบนี้จักจุ่มใหญ่หนึ่งคือสิคักเนาะ
จุ่มใหญ่หนึ่งคือสิดีคัก
<laughs> เบิ่งเลยครับพี่น้อง อุ้ย ออกแบบจุ่มแบบงามเลยครับนี่
งามคักค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย
เฮาต้องคอยไงเอาค่ะ ขี้หลายจังสิก็หาเห็ดหมานอยู่เด้อค่ะ โสดอยู่เด้อค่ะ
<laughs> ห้าดอกครับ
ผู้บ่าวทางใดสนใจก็จองได้เด้อค่ะเด้อ
นี่
แน่ บ่ได้ค่ะ ได้แต่อันนั้น ไงลงไปค่ะ ไง งามคักค่ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ งามคือคนถือนี่แหละค่ะ
อ้าว นี่ครับ
นี่จ้ะ แน่นอน บ่สมบูรณ์ เห็ดผึ้งขม เอาอยู่
อุ้ย ครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อนี่ ไข่เห็ดระโงกครับ เกือบเป็นส่ำกำปั้น
เอ้า เสียมกะหัก
เสียมกะหัก มีดกะเสีย อุ้ย
ใหญ่กว่าไข่ของหัน
ดูติล่ะ เนี่ย ว่าไข่บางนึงใหญ่ล่ะ ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกครับ
เห็ดเผิ้งน้อยกำลังออกใหม่ งามๆ ไข่หนึ่ง
โอ้ สาม
เห็ดระโงกเหลืองค่ะ ไข่เพิ่นสิบ่ใหญ่ โอเคค่ะ ค่ะ หมู่เพิ่น ระโงกเจ้าคือได้ใหญ่
นี่ครับ แท้ โอ้ ของเพิ่นได้แบบหลายเลยครับ
นี่ละค่ะ นกลอยรถนกกระจอก สองดอกค่ะ อุ้ย อันซ่อนเห็ดเขาเจ้า อันนี้รอบบ่ายแล้วค่ะ โอ้ ดอกมันกำลังน้อยๆ อยู่ นี่หัวหลุดไวแท้ บาย ค่อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา ก็เอาก็เอานะคะ มันอึด
อู้ เสือมันยังออกอีกหลาย นี่ดอกนึงนะ
เป็นดอกไง ก็เหลวอยู่เด้อ นั่นตัวนี้ปกไว้ เดี๋ยวสิมาอีกอยู่ โอ้โห สวยมาก มีดอกเดียว โอ้ย เห็ดเขาก็ไปเฮ็ดเสียถิ่มพี่น้องเอ้ย ม่วนหลายปาดเห็ดระโงก แบบว่าวางมีดไว้แล้วก็เอาแต่เห็ด
อู้
หามือ เห็ดเนี่ย
นี่ครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง อู้
เก็บแล้วเด้อค่ะบัดนี้ เหลือตาเพิ่นนั่นล่ะ ค่อยไปเคลียร์แตกเบิด ทางนั้น เหลือตาเพิ่น ไป
นี่ครับ
เคลียร์
เคลียร์ล้มปะงางเลยครับ
ล้มปะงางอยู่ เอาเคลียร์เบิ่ง
อู้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งหยังก่อนนะ
เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้ง เอาเห็ดเผิ้งหน่อยก่อน เผิ้งหน่อยแกงแซ่บ แดง
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง อู้ งามงามครับพี่น้อง เผิ้งแดง
โอ้ หน่อยเลย เดี๋ยวก่อน มีอีกบ่ บ้านเขาคือออกหมู่ใหญ่แท้ ค่ะ เก็บเลยจ้ะ งามแฮง
มันต้องเคลียร์หาครับ ถ้าบ่เคลียร์หานี่บ่เห็นครับ ต้องค่อยๆ เคลียร์เอาครับ ผู้ใดใจฮ้อนนี่คือย่างกายอย่างเดียวครับ ต้องค่อยเคลียร์ ค่อยใจเย็นเอา นี่ดอกนี่
โอ้ย ดอกอันน้อยมันขึ้นบ่ได้ มันเน่า
อ่ะ เอาเสื้อไปคือเก่าครับ เอาเสื้อไป เพื่อปีหน้าปีในครับ
เคลียร์บ่
ต้องเคลียร์หาดูครับ
นี่ละ ขึ้นไปนี่ละ มองมัน เนี่ย ดอกอยู่ไสล่ะ ดอกขา ดอกอยู่ไสล่ะ นี่ นี่ก็หนาจะมี เพราะว่าตรงนี้หนา ตรงหนามาก โอ้ย ดอกเดียวบ่ สองดอก สองปลูกนี่ ที่เราบ่ได้กินเยอะ
นี่ เคลียร์จะกิ่งคำลอมเลยครับพี่น้อง
เห็ดระโงกขาว
นี่เด้อพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เห็ดระโงกขาว
หมู่เขาคือได้ดอกใหญ่แท้ หมู่เขาได้ดอก
โอ้ย เบิ่งเด้อครับ
เก็บเห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงก ฮะ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ มีแต่ดอกตะเลาะตะเลาะ น่าฮักว่าซั่น เบิ่งพุ้น เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ
ของแท้เลยครับนี่
งามค่ะ
เห็ดระโงกขาวครับ
นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ สองดอกแหม พี่ค่ะ งามคัก
สุดยอดเลยครับ สุดยอด เบิ่งเด้อพี่น้อง
งามบ่คะ งาม
แน่นอน แน่นอน แน่นอน
น่าฮัก
ถ้าแบบงามเลยครับ แบบงาม สุดยอดเห็ดระโงกขาวครับ
ขออีกเนาะ